สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งจะทำการยกย้ายในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวแห่งแสง ดาวแห่งพลังงาน ดาวแห่งการเริ่มต้น เมื่อมีการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ ย่อมส่งอิทธิพลต่อทุกๆสรรพสิ่งบนโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่ามนุษย์ก็ตามแต่นะคะ ล้วนแล้วแต่ส่งพลังงานให้กับแต่ละลัคนาราศีและแต่ละสรรพสิ่งค่ะ เรามาเช็คกันเลยในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่าอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์นั้นจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ดาวพระอาทิตย์นั้นสำหรับคุณถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีมิถุน นั่นก็คือออกจากเรือนพันธุเข้าสู่ราศีกรกฎ นั่นก็คือเข้ามาสู่เรือนปุตตะของดวงชะตานั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ตำแหน่งที่ดาวพระอาทิตย์ได้นั่นคือเป็นมหาจักร และจะอยู่ในเรือนปุตตะเป็นมหาจักรครั้งนี้ไปจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนคุณจะต้องทราบก่อนว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเสียก็จริง แต่โคจรมาได้ตำแหน่งที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นมันมีมุมที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ดีไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะตำแหน่งดีนะ แต่ว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริ มันก็จะมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งรับแบ่งสู้กันไป ใช้สติใช้ปัญญาใช้ความรอบคอบให้มากนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเรื่องราวในแง่ดีกันก่อนนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนอริโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ประการแรกเลยค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ของใหม่เข้าบ้านนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้สมาชิกใหม่ก็ได้ จะเป็นคน จะเป็นสัตว์ จะเป็นสิ่งของก็ได้ บางคนได้สัตว์เลี้ยง น้องหมา น้องแมวนะคะ บางคนได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ บางคนได้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆ นะ เพราะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งไฟแห่งพลังงาน เพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นหลักนะ ได้แอร์ ทีวี ตู้เย็น พัดลม อย่างเงี้ยนะคะ เครื่องซักผ้า อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ได้ของใหม่ ไม่พอเท่านั้นค่ะ ยังมีโอกาสที่จะได้สมาชิกใหม่ บางคนเป็นคุณพ่อคุณแม่ อยากได้ลูกคนที่สอง หรือเพิ่งแต่งงานเป็นครอบครัว อยากจะมีบุตร อยากจะมีลูก ช่วงนี้วางแผนได้นะคะ ปรึกษาแพทย์ ปรึกษาหมอได้ จะมีโอกาสที่ดี มีสัญญาณดีๆเข้ามา และอีกประการหนึ่ง บางคนได้สัตว์เลี้ยง น้องหมา น้องแมวเข้ามา หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะที่สัตว์เลี้ยงที่คุณเลี้ยงอยู่คลอด เอ่อ คลอดลูกอย่างเงี้ยนะคะ มีคอกใหม่เกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปได้นะ สิ่งที่สำคัญเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในระยะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะ และได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร คือได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งในครั้งนี้คือได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มันไม่ซ้ำเดิม จังหวะลีลาชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงเหมือนกับว่าแต่ก่อนต้อง ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะ แต่ก่อนเนี่ยคุณจะต้องทำงานตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นะคะ มันอาจจะต้องมีอาชีพเสริมหลังจาก สี่โมงเย็นมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา หรือว่าอาจจะต้องตื่นเช้าขึ้นเพื่อมาทำกิจกรรมบางอย่างก่อนไปทำงาน อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ มันเป็นเรื่องราวใหม่ๆนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนยังรวมไปถึงการได้คนรักใหม่ด้วยนะ เพราะคำว่าปุตตะหมายถึงคนรักใหม่ งานใหม่ เงินใหม่นะคะ หมายถึงการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะได้แฟนใหม่ หรืออาจจะได้เจอคนใหม่ที่คุณถูกใจ ถ้าคุณยังโสดนะคะ จีบคนนี้ไม่ติดไปหาจีบอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นในแง่มุมของการงานอาจจะก่อเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆ มีงานใหม่ๆ จ็อบเสริม จ็อบพิเศษใหม่ๆเข้ามา มันจะเป็นเรื่องราวของสิ่งใหม่นั่นเองที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้ประสบพบเจอนะคะ มีไอเดียโดดเด่นด้วยนะคะ เพราะคำว่าปุตตะหมายถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ไอเดีย สิ่งไหนที่คนอื่นเขาคิดไม่ออกคุณอาจจะคิดออก มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับ เอ่อ เขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่ๆนะคะ เกิดไอเดียแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีไอเดียดี ทำคอนเทนต์ได้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีของดวงชะตา สำหรับสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังกันบ้าง สำหรับชาวลัคนาราศีมีนประการแรกเลยบุตรหลานบริวาร หรือลูกน้องนำปัญหานำความเดือดร้อนมาให้ บางคนเป็นคุณพ่อคุณแม่มีลูกหลานช่วงนี้ลูกหลานอาจจะดื้อรั้นหน่อยไม่ค่อยเชื่อฟังสิ่งที่คุณสอนไม่ค่อยเชื่อฟังสิ่งที่คุณบอกนะคะหรืออาจจะสร้างปัญหาอะไรบางอย่างทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจหรือเกิดความวิตกกังวลโดยที่เขาจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามแต่ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการเป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาลูกน้องบริวารอาจจะทำงานไม่ได้ดั่งใจนะคะหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่เขาถกเถียงแข็งข้อไม่ค่อยเชื่อฟังหรือไม่สบายมาทำงานไม่ได้ส่งงานไม่ครบกำหนดไม่ตรงตามเวลาอันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะชาวลัคนาราศีมีนก็ต้องค่อยๆแก้ค่อยๆดูกันไปในเรื่องนี้นะประการต่อมาค่ะคือเรื่องของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศดาวพระอาทิตย์เป็นดาวอริเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้อาจจะมีคนติฉินนินทามีคนใส่ร้ายป้ายสีมีศัตรูทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงต้องดูแลให้ดีและที่สำคัญต้องดูแลในเรื่องของผลประโยชน์นะคะเพราะดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีมีนได้ทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาส่วนดาวเจ้าเรือนวินาศดาวดาวพระราหูนั้นก็โคจรไปอยู่ที่เรือนกระดุมพระของดวงชะตามันก็จะเกิดความเอ่อเกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวลในเรื่องของลาภยศเกียรติยศได้บ้างนะคะก็ต้องดูแลเรื่องนี้ด้วยผลประโยชน์ใดๆที่คุณมองแล้วว่ามันจะไม่ค่อย work มันไม่ยุติธรรมก็อย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งนั้นอย่าไปเซ็นอะไรโดยที่ยังไม่ได้อ่านหรือศึกษารายละเอียดให้ดีชาวลัคนาราศีมีนนะคะความสำเร็จเกิดขึ้นแน่ๆดาวพระพฤหัสดาวประจำตัวของคุณเป็นราชาโชคดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานเป็นราชาโชคคุณไม่ต้องห่วงค่ะความสำเร็จมีเกิดขึ้นแน่ๆแต่มันอาจจะมีความขรุขระมีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้างในระหว่างทางก็ขอให้พยายามจัดการอย่างมีสติและมีความรอบคอบซึ่งในครั้งนี้ที่ดาวพระอาทิตย์ดาวอริเข้ามาอยู่ในเรือนปุตตะมันก็จะเป็นช่วงที่ขรุขระบ้างสำหรับคุณแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าชาวมีนจะรับมือไม่ได้นะคะสมัยขอบอกกันตามตรงเลยนะปัญหาอุปสรรคมันมีนะคะหลีกเลี่ยงไม่ได้และบางคนจะเจอปัญหามากบางคนเจอปัญหาน้อยก็แตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตาด้วยนั่นเองค่ะก็ใจเย็นๆเนาะความสำเร็จมีรอคุณอยู่แล้วเพราะดาวพระพฤหัสเข้มแข็งนะคะถ้าถ้าชาวลัคนาราศีมีนท่านใดมีโอกาสนะคะมีจังหวะก็อยากจะเชิญชวนให้หมั่นทำบุญทำทานค่ะโดยเฉพาะการทำบุญกับเด็กการทำบุญกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะก็จะยิ่งเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณและการทำบุญด้วยแสงสว่างเติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียนถวายหลอดไฟก็ส่งผลดีเช่นเดียวกันค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ